สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ค่ะ ด้วยความที่ตัวพี่เองนะคะ ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์มากๆ จนพยายามไปหาอ่านประวัติของบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ เลยอยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับน้องๆ แต่ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีข้อมูลอื่นๆ ก็เอามาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้จะขอกล่าวถึงพระราชประวัติของพระสนมจางฮีบิน หรือจางอ๊กจอง สตรีผู้ที่เรื่องราวของพระนางถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์หลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งเรื่องที่เป็นกระแสมากๆก็จะมีอยู่2เรื่องนะคะ คือเรื่องทงอีจอมนางกู้บัลลังก์และจางอ๊กจองนั่นเอง ซึ่ง2เรื่องนี้เนื้อหาและเรื่องราวนี้แตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะ ในเรื่องทงอีพระสนมฮีบินจะเป็นตัวร้าย แต่ก็ร้ายแบบมีชั้นเชิง ดูมีกลิ่นแบบน้ำนิ่งไหลลึกส่วนในจางอ๊กจองเธอทั้งดีแสนดีและน่าสงสารสินี่กระไร แถมยังมีฝีมือทั้งการออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้า แต่เวลาร้ายนี่ก็ร้ายโต้งๆ โดยเฉพาะเรื่องความหึงหวง ส่วนพระสนมเชซุกบินในเรื่องทงอีก็เป็นนางเอกที่แสนดี แต่ไม่โง่ เฉลียวฉลาด มีเหตุผลกับทุกการกระทำ แต่พอไปโผล่ในเรื่องจางอ๊กจองเท่านั้นแหละ กลายเป็นนางอิจฉาเป็นตัวร้ายแบบดาดๆมากๆอ่ะ เหมือนหนูนกสองหัวในแรงเงาไม่มีผิด ดูแล้วขัดใจชะมัดตามที่เราทราบกันดีนะคะว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหลายร้อยปี คงพิสูจน์ไม่ได้ว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีเค้าความจริงบ้างล่ะ ประกอบกับหาเหตุผลมาประกอบ ในเรื่องจางอ๊กจองน่าจะบิดเบือนประวัติศาสตร์ไปมากทีเดียว เห็นเขาว่ากันว่าชาวเกาหลีก็ยังรับไม่ได้ แต่เราก็ดูเพื่อความบันเทิงกันดีกว่านะคะ มาพูดถึงประวัติของพระนางกันเลยดีกว่าค่ะ พระสนมจางฮีบินมีชื่อตั้งแต่กำเนิดว่าจางอ๊กจอง เกิดวันที่ 3 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1659 เป็นธิดาของจางฮยองกับภรรยาคนที่2สกุลยุน นายหญิงยุนคนที่ในทงอีร้ายแสนร้าย ส่วนในจางอ๊กจองน่าสงสารมากๆนั่นแหละค่ะ ข้อมูลบางแหล่งบอกว่าฐานะทางครอบครัวของพระนางมั่งคั่งมากๆ รวยกว่าครอบครัวของพระมเหสีอินฮยอนด้วยซ้ำพระนางเข้ามาเป็นนางในรับใช้พระนางชางละยอนซึ่งเป็นพระมเหสีองค์ที่2ของพระเจ้าอินโจ มีศักดิ์เป็นย่าของพระเจ้าซุกจง ซึ่งคนที่พาพระนางเข้ามาเป็นนางในก็คือองค์ชายดงพยองนะคะ มีศักดิ์เป็นอาแต่ว่ามีอายุไร่เลี่ยกับพระเจ้าซุกจง พระนางไม่ได้เป็นดีไซเนอร์ตามที่เรื่องจางอ๊กจองสร้างมาแต่อย่างใด ตอนแรกก็ดูขัดๆนะ แต่พอมีแฟชั่นโชว์ยุคโชซอนดูๆไปก็เพลินดีด้วยความที่พระเจ้าซุกจงจะต้องไปเยี่ยมเยียนถวายความเคารพพระอัยยิกาชางละยอน ก็เลยได้ไปเจอจางอ๊กจองและสะดุดตาในความสวย คาดว่าพระนางน่าจะสวยมากๆ อยากเห็นรูปจัง น่าเสียดายสมัยก่อนไม่มีกล้องถ่ายรูปแล้วก็ไม่มีรูปวาด ไม่งั้นเราคงจะได้เห็นว่าพระนางมีความงดงามเพียงใด ต่อค่ะ พระเจ้าซุกจงก็เลยรับนางเข้ามาเป็นพระสนมซุกวอนขั้นที่ 4 ในปีคริสตศักราช 1686 เกิดเป็นพระราชานี่ก็ดีจังเลยนะคะ ชอบพอใครก็ไปพามาได้ทันที แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ พวกนางในก็อยากจะมีโอกาสถวายตัวด้วยกันทั้งนั้น ต่อมาในปีคริสตศักราช 1688 ก็ทรงโปรดเลื่อนขั้นเป็นสนมขั้นที่ 2 โซอึย และได้เลื่อนขั้นเป็นพระสนมเอกขั้นที่ 1 จางฮีบิน หลังจากที่ได้คลอดพระโอรสออกมาในปีเดียวกันนั่นเอง ตำแหน่งของพระนางก็คือจะเป็นรองแค่พระมเหสีเท่านั้น แล้วพระโอรสองค์นี้ก็เป็นพระโอรสองค์แรกของพระเจ้าซุกจงด้วย พระเจ้าซุกจงจึงอยากที่จะแต่งตั้งพระโอรสองค์นี้เป็นวังเซจา หรือองค์รัชทายาทนั่นเอง แต่ก็ถูกคัดค้านจากเหล่าขุนนางฝ่ายตะวันตก เนื่องจากในตอนนั้นมีการขับเคี่ยวแข่งแย่งชิงอำนาจกันระหว่างฝ่ายตะวันตกกับฝ่ายใต้ พระสนมฮีบินนั้นเป็นตัวแทนของฝ่ายใต้ พอถูกคัดค้านบวกกับถูกฝ่ายใต้ยุยง พระเจ้าซุกจงก็ทรงโกรธมาก สั่งประหารทรงชียอน คนที่เป็นคนคัดค้านการแต่งตั้งโอรสของพระสนมจางฮีบินให้เป็นรัชทายาท แล้วก็ยังเนรเทศพวกขุนนางฝ่ายตะวันตกออกไปจากราชสำนัก เท่านั้นยังไม่พอ ยังปลดพระมเหสีอินฮยอนไปเป็นสามัญชน แล้วก็เนรเทศออกไปอยู่นอกวังให้ไปปลูกผักปลูกหญ้า เรียกว่าโหดมากๆเลย ใครอ่านเจอก็คงนึกแล้วล่ะ ว่าพระองค์คงหลงพระสนมจางฮีบินมาก หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะสบโอกาสได้ปลดพวกขุนนางฝ่ายตะวันตกที่กำลังเรืองอำนาจอยู่ก็เป็นได้ จากนั้นก็จัดการแต่งตั้งพระสนมฮีบินขึ้นเป็นพระมเหสี และโอรสของพระนางก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทด้วยเช่นกัน โอ้ยเรียกว่าแบบว่าอย่างเจ๋งมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะพระนางเนี่ยเป็นพระมเหสีเพียงพระองค์เดียวที่มาจากตำแหน่งนางใน เรียกว่าบุญพาวาสนาส่งมากๆเลยล่ะ ในตอนนั้นขุนนางฝ่ายใต้ก็เลยเป็นฝ่ายที่เรืองอำนาจแบบสุดๆ ต่อมาในปีคริสตศักราช 1694 อยู่ดีๆ พระเจ้าซุกจงก็เกิดสำนึกผิด หรืออาจจะต้องการสลับขั้วทางการเมืองอีกครั้ง เนื่องจากพวกฝ่ายใต้เริ่มฮึกเหิม ไม่มีใครมาถ่วงดุลอำนาจ พระเจ้าซุกจงก็โปรดให้มีคำสั่งคืนตำแหน่งให้กับพระมเหสีอินฮยอน และรับกลับเข้าวัง แล้วก็ปลดพระมเหสีจางให้กลับไปดำรงตำแหน่งพระสนมเอกฮีบินดังเดิม เดี๋ยวแต่งตั้งเดี๋ยวปลดเอาใจไม่ถูกเลยนะเนี่ย คราวนี้ฝ่ายตะวันตกก็กลับมาเรืองอำนาจแทน สลับไปสลับมาหน้าเวียนหัวชะมัด ต่อมาในปีคริสตศักราช 1701 หรืออีก 7 ปีต่อมา พระมเหสีอินฮยอนเกิดประชวรและสิ้นพระชนม์ไปอย่างกระทันหัน ส่วนสาเหตุการสิ้นพระชนม์มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ว่า ในช่วงเวลาที่พระเจ้าซุกจงกำลังเศร้าพระทัยเกี่ยวกับการจากไปของพระมเหสีอินฮยอนนั้น คืนหนึ่งขณะกำลังบรรทมอย่างสนิท ก็เกิดฝันเห็นพระมเหสีอินฮยอนเดินมาหาพระองค์ด้วยชุดเต็มยศ แต่โชกไปด้วยเลือด พระเจ้าซุกจงได้ถามนางว่านางตายด้วยสาเหตุอะไร ศพที่โชกเลือดนั้นไม่ตอบ นางร้องไห้และชี้มือไปที่ตำหนักของสนมจางฮีบินแล้วก็หายตัวไป พระเจ้าซุกจงก็ตื่นขึ้นมาแล้วค่อยๆเดินไปตามทิศทางที่วิญญาณของพระมเหสีอินฮยอนบอกไม่นานพระเจ้าซุกจงก็ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงเคาะไม้และเสียงภาวนาสาปแช่งเมื่อแอบมองเข้าไปพระองค์ก็เห็นด้วยตาตัวเองว่าสนมจางฮีบินพี่ชายของนางจางฮีเจและหมอผีร่างทรงร่วมกันทำพิธีสาปแช่งพระมเหสีอินฮยอนเพราะในมือของคนเหล่านั้นกำลูกศรแน่นแล้วก็ทิ่มปักไปที่รูปวาดของพระมเหสีกันอย่างเมามันบันทึกนี้ก็ทำให้พี่แอบสงสัยเหมือนกันนะคะว่าในเมื่อพระมเหสีอินฮยอนสิ้นพระชนม์ไปแล้วทำไมยังทำพิธีสาปแช่งอีก คือจะให้ตายรอบสองหรือจะทรมานให้ตกนรกหมกไหม้กันหรือยังไงคืออะไรมันจะเลวขนาดนั้นพอเห็นแบบนั้นพระเจ้าซุกจงก็โกรธมากจึงสั่งประหารทั้งจางฮีเจและพระสนมจางฮีบินโดยการประทานยาพิษ เรียกว่าตายตกตามพระมเหสีอินฮยอนไปติดๆกันเลยทีเดียว หลังจากพระนางสิ้นพระชนม์พระเจ้าซุกจงก็ทรงออกกฎห้ามไม่ให้พระสนมเลื่อนขั้นมาเป็นพระมเหสีได้อีกเพื่อป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยแล้วคิดดูนะคะพอห้ามพระสนมเลื่อนขั้นมาเป็นพระมเหสีก็ต้องมีการคัดเลือกพระมเหสีองค์ใหม่แล้วพระเจ้าซุกจงณตอนนั้นอายุก็ปาเข้าไปตั้งเยอะละแล้วการจะหาหญิงสาวบริสุทธิ์ผุดผ่องยังไม่ผ่านการมีสามีก็ต้องเป็นเด็กสาวอายุรุ่น 15 หยกหยก 16 หย่อนหย่อนดังนั้นพระมเหสีองค์ใหม่จึงมีอายุแค่ 15 ปีห่างจากพระเจ้าซุกจงถึง 43 ปีเลยแหละพระมเหสีองค์ใหม่มีพระนามว่าอินวอนว่ากันว่าพระนางเป็นพระราชินีที่มีจริยวัตรที่งดงามวางตัวเหมาะสมกับตำแหน่งมากๆพระนางไม่มีโอรสหรือธิดากับพระเจ้าซุกจงเลยสักพระองค์พระมเหสีอินฮยอนก็เช่นกัน ด้วยเพราะพระเจ้าซุกจงอาจจะไม่ได้มีใจรักใคร่ในตัวพระมเหสีอินฮยอนส่วนบางบันทึกก็เปรียบเปยไปถึงพระมเหสีอินฮยอนอาจจะมีมดลูกที่แช่แข็งเลยไม่ท้องสักทีก็ว่ากันไปนู่นนะคะนับว่าพระนางเป็นพระราชินีที่น่าสงสารที่สุดในยุคโชซอนเลยก็ว่าได้ แม้พระสนมจางฮีบินจะสิ้นพระชนม์ไปแล้วแต่พระโอรสของนางก็ยังคงดำรงตำแหน่งองค์รัชทายาทและได้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระเจ้าซุกจงมีพระนามว่าพระเจ้าคยองจงเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 20 แห่งราชวงศ์โชซอนแต่เนื่องจากว่าพระองค์มีสุขภาพพลานามัยที่ไม่แข็งแรงนะคะจึงทรงครองราชย์ได้เพียง 4 ปีก็สวรรคตโดยไม่มีโอรสธิดาเลยสักพระองค์เดียวองค์ชายยอนอิงโอรสของพระสนมเชซุกบินจึงได้ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้ายองโจ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะหลังจากพระสนมฮีบินสิ้นพระชนม์ไปพระศพก็ถูกฝังอยู่ที่สุสานแดบินมโยตั้งอยู่ที่เมืองโคยังจังหวัดคยองกีเขาบอกต่อๆกันมานะคะว่าถ้าใครอยากสมหวังเรื่องความรักให้ไปขอพรได้ที่นี่ใครอยากทดสอบก็ลองไปดูนะคะ ชีวิตของพระนางก็ราวกับบทละครขึ้นสู่จุดสูงสุดได้เป็นถึงพระราชินีสตรีหมายเลขหนึ่งแม่ของแผ่นดินแล้วก็ตกมายังจุดต่ำสุดถึงขั้นโดนประทานยาพิษ เพราะแบบนี้มั้งคะชีวิตในวังหลวงถึงต้องดิ้นรนเอาตัวรอดแข่งแย่งชิงดีให้ได้มาซึ่งอำนาจส่วนหนึ่งก็เพื่อเอาชีวิตตัวเองให้อยู่ให้รอดได้ คิดดูแล้วขออยู่แบบคนธรรมดาธรรมดาแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องหวาดระแวงว่าเมื่อไหร่ความซวยจะมาเยือน ขอจบเรื่องราวของพระนางเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ